สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำนิยายเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ เล่มที่ 15 ซึ่งเป็นนิยายเสียงมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งที่ผมทำเล่มนี้ก่อน ผมเห็นว่าเล่มนี้ค่อนข้างสนุกมาก เชิญรับฟังได้ครับ วัยรุ่นภาคเทพมนุษย์ ตอนที่1บันทึก ตอนต้น เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่มีคนอ้างตัวเป็นผมจากอนาคตโผล่มาหา ผมนอนไม่พอ คิดอย่างเหม่อลอยว่าควรจะทำอะไร ตัวผมในอนาคตบอกว่า ไปปรึกษานานะโฮชิ ส่งจดหมายหาเอริส จงสงสัยเทพมนุษย์ แต่อย่าเป็นศัตรูด้วย จดหมายถึงเอริสเขียนแล้วเมื่อคืนนี้ แต่ต้องปรึกษาซิลฟีกับร็อกซี่ก่อน ถึงจะส่ง เพราะอาจจะต้องเปลี่ยนเนื้อหาขนานใหญ่ โดยขึ้นอยู่กับผลการพูดคุย จงสงสัยเทพมนุษย์ แต่อย่าเป็นศัตรูด้วย ตอนที่เทพมนุษย์โผล่มาในความฝันครั้งหน้า จะประกาศแบบนั้น ไปปรึกษากับนานะโฮชิ เรื่องนี้อยากจะทำทันทีอยู่หรอก แต่พูดเรื่องไร้สาระแบบนี้จะยอมเชื่อไหมนะ ไม่สิ เยนั่นเองก็เป็นทริปเปอร์ ถึงเป็นเรื่องไร้สาระก็น่าจะยอมรับได้แหละ แต่ว่าก่อนจะพูดเรื่องพวกนั้น บันทึกล่ะ บันทึกที่ตัวผมในอนาคตเอามา ไม่รู้ว่าเขียนอะไรอยู่ บอกตามตรงกลัวที่จะต้องอ่านมัน แต่จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ก็ไม่ได้ บันทึกเล่มนี้คือวิถีทางของคนแก่คนนั้น บันทึกเก่าซอมเศร้า หน้าปกมีแต่ริ้วรอย หน้าแรกสุดก็ขีดเยินไปหมด แต่ก็พอจะอ่านได้ ผมตัดสินใจเปิดหนังสือ กะว่าจะเขียนบันทึกตั้งแต่วันนี้ ยังไงก็เถอะ10 วันนี้มีเรื่องตั้งมากมาย เรื่องของเพอร์คิวลุส เรื่องของเซนิต เมธมนต์อัญเชิญ เมธมนต์วาร์ป มีเรื่องต้องทำเยอะมาก เลยคิดว่าจะจดบันทึกไว้เพื่อที่จะได้ไม่ลืม ไอชาหดหู่แต่เข้าเฮาเลย เห็นบอกว่ามีหนูแปลกๆตายอยู่ เกลียดหนูงั้นเหรอ ดูเหมือนจะมีการพบแมวที่ป่วยเป็นโรคหินเวทมนต์อยู่แถวๆนี้ น่ากลัวชะมัด บอกให้คนในครอบครัวล้างมือบ้วนปากดีๆหน่อยก็แล้วกัน ดูเหมือนเอลินาลิเซจะท้องแล้ว ถึงคริฟดูมีท่าทีกังวล แต่เอลินาลิเซดูท่าทางดีใจ ทุกคนไปอวยพรกันแล้ว เวลาแบบนี้ควรจะคึกคักเอาไว้ จนถึงตรงนี้ยังเป็นการเขียนบันทึกตามปกติ เพอร์กิลุสช่วยสอนเวทมนต์อัญเชิญให้ ตระเวนดูงานศิลปะในป้อมปราการลอยฟ้ากับซาโนบะ ค้นพบจุดอ่อนบนเตียงของร็อกซี่ ใบหน้าตอนนอนของลูซี่ดูเหมือนกับนางฟ้า โตมาจะต้องสวยแน่ๆ ทุกวันดูท่าทางสนุกใหญ่ ตอนแรกมีวันที่เขียนเอาไว้ด้วย แต่ไปไปมาๆก็เลิกเขียนวันที่ คงจะคิดว่ามันยุ่งยากกระมัง เพราะแบบนั้นเลยไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปกี่วัน แต่พอนึกถึงเรื่องที่ตัวแก่พูด บางทีน่าจะอยู่ในช่วง2 สัปดาห์ ทว่าหลังจากนี้มันเปลี่ยนไป ร็อกซี่ล้มป่วย เห็นบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย ในที่สุดก็มีใช้ เลยติดต่อกับทางโรงเรียนว่าจะหยุดสักพัก ลองใช้เวทมนต์ถอนพิษระดับสูงแล้วแต่ไม่ได้ผลเลย เป็นโรคที่รักษายากหรือเปล่านะ ต้องรีบให้คลิปช่วยดูอาการแล้ว ปลายเท้าของร็อกซี่เริ่มกลายเป็นผลึกสีม่วง เลยรีบไปตามคลิปให้ช่วยดูด้วยเนตรจำแนก ชื่อโรคคือโรคหินเวท เป็นโรครักษายากที่ต้องรักษาด้วยเวทมนต์ถอนพิษขั้นเทพเท่านั้น จึงตัดสินใจใช้วงเวทวาร์ปไปยังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์มิลิซิส เพื่อไปหาคำร่ายของเวทมนต์ถอนพิษขั้นเทพ สมาชิกมีฉันกับคลิฟแล้วก็ซาโนนาแค่3คน ซิลฟี่เองก็อยากไปด้วย แต่ขอร้องให้เธอช่วยเฝ้าบ้าน ไปถึงมิลิเซียแล้ว ดูเหมือนคำร่ายของเวทมนต์ขั้นเทพจะอยู่ในส่วนลึกของมหาวิหาร คลิฟรู้จักสถานที่ แต่ดูเหมือนว่าต้องเป็นระดับอาร์คบิชอปเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ ดังนั้นจึงถอนเข้าไปกลางดึก ไว้คัดลอกคำร่ายที่นั่นแล้วค่อยกลับออกมา ลอบเข้าไปได้แล้ว แต่คาดไม่ถึงเลยว่าคำร่ายของเวทมนต์ถอนพิษขั้นเทพ จะเป็นตำราเล่มหนึ่งที่หนาพอๆกับพจนานุกรม ดังนั้นจึงไม่มีทางคัดลอกตรงนั้นได้ เลยเอาออกมาด้วย แต่ถูกเจอตัวเข้าระหว่างหลบหนี ตอนนี้กำลังหลบหนีจากพวกไล่ล่า ถูกลอบจู่โจมที่วงเวทวาร์ปทำให้วงเวทวาร์ปโดนลูกหลงจากการต่อสู้จนถูกทำลาย ใช้งานไม่ได้อีกต่อไป คลิฟถูกพิษจนล้มป่วย อาการหนักไม่ได้สติ ฉันฆ่าคนเป็นครั้งแรก ที่มือยังมีความรู้สึกนั้นอยู่เลย น่าขยะแขยง โถ่เอ้ย ตัดสินใจไปยังวงเวทวาร์ปแห่งอื่น คลิฟยังไม่ได้สติกลับมา มีประกาศจับพวกเรากระจายไปทั่วอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์มิลิซิส ดูเหมือนกลายเป็นศัตรูกับลัทธิมิลิซิสไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว คลิฟตายแล้ว ไม่อยากจะเขียนอะไรไปอีกสักพัก มาถึงวงเวทวาร์ปแห่งอื่นแล้ว อีกแค่นิดเดียวเอง สายเกินไป วันนี้ก็ไม่อยากจะเขียนอะไรไปอีก กะว่าจะเขียนเรื่องมิวนา ได้พบเอริสกับกินแลนด์ที่ทางเข้าเมือง เอริสโบกเวกอะไรสักอย่าง แต่มีภรรยาตั้ง2คนแล้วเลยบอกไปว่า คงยุ่งกับเธอไม่ได้แล้วล่ะ เธอก็ทำหน้าตะลึงและจากไป ไม่พอใจสายตาดูถูกของก้อแถนในตอนสุดท้ายเลย พอกลับถึงบ้านทุกคนก็ต่างทำหน้าทุกข์ใจ ร็อกซี่กลายเป็นผลึกไปกว่าครึ่งตัว ตายไปแล้วคำร่ายที่ได้มาเสียเปล่า หลังจากนั้นก็บอกกับเอลีนาลิเซตว่าคลิฟตาย เอลีนาลิเซตตบหน้าฉัน ร้องไห้วิ่งหายไปไหนก็ไม่รู้ ทรมานชะมัด จัดงานศพให้ร็อกซี่ ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร ได้แต่หลั่งน้ำตา อะไรจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ดูเหมือนเอลีนาลิเซตจะหายตัวไปจากเมืองกำลังท้องอยู่แท้ๆ หายไปไหนกันนะ แต่ก็ช่างเถอะ
ซิลฟี่พยายามให้กำลังใจ แต่ฉันยังไม่สดใสขึ้น ร็อกซี่ไม่อยู่แล้ว โอกรีคนนั้น ร็อกซี่ที่พยายามทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ทั้งพาฉันออกจากบ้าน ตอนที่แบ่งโลตาย ร็อกซี่ก็ช่วยปลอบใจอย่างอ่อนโยน หรือเถียนที่เป็นตัวบ่งชี้ในนวยธรรมของฉัน รู้สึกว่าพักนี้จะเอาแต่ดื่มเหล้า ถ้าไม่เมาก็จะนึกถึงร็อกซี่แล้วร้องไห้ ซิลฟี่บอกว่าทำแบบนั้นมันไม่ดี แต่เธอจะมาคัดใจอะไรล่ะ ทั้งที่ร็อกซี่ช่วยสอนสิ่งสำคัญกับฉันแท้ๆ พอดื่มอยู่ที่บ้านอีเกียก็เริ่มบ่น เลยไปดื่มข้างนอกแทน
พอดื่มที่ร้านเหล้า นานๆทีเอริสก็เข้ามายุ่งด้วย พูดอะไรตามที่อยากพูดแล้วชกใส่ อะไรกันเล่า ผู้หญิงคนนั้นทำไมโคลแดนถึงไม่ห้าม แล้วก็ช่วงนั้นนอทไม่คุยด้วยเลย ทั้งยังมองมาด้วยสายตาดูแคลนอีกต่างหาก ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของฉันเลย พักนี้ซิลฟิยั่วยวนอย่างเห็นได้ชัด บอกให้มีอะไรกับเธอเพื่อลืมเรื่องของร็อกซี่ ซื้อมากไปหน่อยก็เลยเผลอตวาดใส่เข้า พูดไม่คิดออกมาแบบนั้นจะไปมีอะไรกันได้ซะที่ไหน แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้น ถ้ามีอะไรกับซิลฟิตอนนี้แล้วก็ฉันคงจะทำป่าเถื่อนกับเธออย่างหนัก พานใส่เธอในฐานะตัวแทนของร็อกซี่ คิดว่าทำแบบนั้นมันไม่ดีหรอก พลาดจนได้ เธอคงคิดว่าป่าเถื่อนใส่ก็ยังดี อย่างน้อยก็อยากให้ฉันได้ระบายความเศร้า พรุ่งนี้ค่อยขอโทษกันละกัน
ซิลฟี่ไม่ยอมคุยด้วย ทำยังไงดี เวลาแบบนี้ถ้ามีเอลินาลิเซอยู่แล้วก็ ซิลฟี่หายไปแล้ว ตื่นเช้ามาที่ห้องก็ว่างเปล่า ถ้าจะพูดให้ถูกแล้วก็ เหลือแต่เสื้อผ้ากับเครื่องประดับที่ฉันเคยให้ ลิเลียรีบสั่งให้ฉันตามไปทันที แต่ว่าฉันมีคุณสมบัติที่จะตามไปเหรอ ถูกซิลฟี่ขอหย่า มันก็สมควรแล้ว ขณะที่กำลังกลุ้มใจก็ถูกเชอร์นิกตบหน้า เธอไม่ได้พูดอะไรเลย แต่ว่าตบหน้าขับครั้งแล้วครั้งเล่า ราวกับจะสั่งสอนในการกระทำที่แล้วแล้วมาของกัน เลยตัดสินใจตามซิลฟี่ไป พอลองรวบรวมข้อมูล ดูเหมือนซิลฟี่จะมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรอัสรา พร้อมกับอาเรียลแล้ว แบบนั้นทั้งที่อีกตั้งหลายเดือนกว่าจะเรียนจบ แต่ทำไมถึงรีบร้อนเคลื่อนไหว แม้ไม่รู้สาเหตุ แต่ที่อาณาจักรอัสราอาจจะเกิดอะไรบางอย่างขึ้น ฉันเองก็เลยต้องรีบไป ได้พบกับเอริสอีกแล้ว เธอมาพูดนวลนี่อะไรก็ไม่รู้ ว่าถ้าเป็นตอนนี้ก็จะยอมยกโทษให้ ก็ได้ พอผมไม่สนใจจะฟัง จู่ๆก็ชกใส่ ชักจะรำคาญขึ้น เลยใช้เวทมนต์ซัดกระเด็น เธอก็ชักดาบจู่โจมเข้าใส่ เลยต้องหนี เอริส ทั้งที่ทิ้งฉันไปแท้ๆ ทำไมป่านนี้ถึงได้ ติดแงกอยู่กับหิมะ ซิลฟี่คงจะผ่านเขตหิมะตกหนักนี้ไปแล้ว เลยร้อนรนขึ้น
ไปถึงอาณาจักรอาสราให้แล้ว แต่ถ้าหากตรงที่ถูกขวางไว้ตรงชายแดน
ฉันถูกลัทธิมิลิสออกประกาศจับ จึงถือเป็นอาชญากรที่อาณาจักรอาสราด้วย เกือบจะถูกจับกลุ่มเลยรีบหลบหนี ต้องหาทางลอบเข้าเมืองให้ได้ เจรจากับกิวหัวขโมยสำเร็จ องค์กรแบบนี้ไม่ว่าที่ไหนก็มีทั้งนั้น ดูเหมือนฉันจะเป็นคนที่พวกหัวขโมยเล่าลือกันอยู่ ถูกมองด้วยสายตาอิจฉา ในฐานะหัวขโมยที่น่าจับตามอง ซึ่งเอาคำร่ายเวทมนต์ขั้นเทพไปจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์มิลิส พอเล่าเรื่องราวให้พวกเขาฟัง หัวขโมยสาวเย้ายวนที่ชื่อทริสโก ก็ช่วยนำทางให้ อยู่กันผู้หญิงแบบนี้ จะถูกซิลฟีเข้าใจผิดไหมนะ เรื่องนั้นแหละที่น่ากังวล เข้ามาในอาณาจักรอาสราได้แล้ว ตัดสินใจสวมหน้ากากกับคลุมฮูดเพื่อปกปิดใบหน้า ตั้งแต่วันนี้ชื่อของฉันคือรูทโรนูมา โดยเพิ่มไปว่าต้องคำสาปที่ถ้าถูกเห็นหน้าสดจะกลายเป็นหิน โรนูมาคือจอมเวทที่ออกจากบาเซลแรนมาหาเงินให้ทริสที่เป็นลูกพี่ลูกน้องช่วยนำทาง อย่างที่ว่านั่นแหละ ช่วยคิดให้ต่างๆ นานาเลยต้องขอบคุณ ได้ข้อมูลมาว่า อาณาจักรกำลังจะตายด้วยโรคภัย ลือกันว่าพวกเจ้าชายต่างก็แข่งแย่งกัน ว่าใครจะได้เป็นผู้สืบทอด
ไปถึงอาณาจักรอสุราให้แล้ว แต่ลำบากตรงที่ถูกขวางไว้ตรงฉาย ฉันถูกลัทธิมิลิสออกประกาศจับ จึงถือเป็นอาชญากรที่อาณาจักรอสุราด้วย เกือบจะถูกจับกุมเลเรียบหลบหนี ต้องหาทางลอบเข้าเมืองให้ได้ เจรจากับกิวหัวขโมยสำเร็จ องค์กรแบบนี้ไม่ว่าที่ไหนก็มีทั้งนั้น ดูเหมือนฉันจะเป็นคนที่พวกหัวขโมยเล่าลือกันอยู่ ถูกมองด้วยสายตาอิจฉาในฐานะหัวขโมยที่น่าจับตามอง ซึ่งเอาคำร่ายเวทมนต์ขั้นเทพไปจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์มิลิส พอเล่าเรื่องราวให้พวกเขาฟัง หัวขโมยสาวเย้ายวนที่ชื่อทริส ช่วยนำทางให้ อยู่กับผู้หญิงแบบนี้จะถูกซินฟีเข้าใจผิดไหมนะ เรื่องนั้นแหละที่น่ากังวล เข้ามาในอาณาจักรอสุราได้แล้ว ตัดสินใจสวมหน้ากากกับคลุมฮูดเพื่อปกปิดใบหน้า ตั้งแต่วันนี้ชื่อของฉันคือรูทโรดูมา โดยเพิ่มไปว่าต้องคำสาปที่ถ้าถูกหินหน้าสดจะกลายเป็นหิน โรดูมาคือจอมเวทที่ออกจากบาเซแลนด์มาหาเงินให้ทริส ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องช่วยนำทาง อย่างที่ว่านั่นแหละ ช่วยคิดให้ต่างๆ นานาเลยต้องขอบคุณ ได้ข้อมูลมาว่าอาณาจักรกำลังจะตายด้วยโรคภัย ลือกันว่าพวกเจ้าชายต่างก็แข่งแย่งกัน ว่าใครจะได้เป็นผู้สืบทอดอำนาจ ดังนั้นอาเรียลจึงต้องรีบกลับกระมัง อีกไม่นานก็จะถึงเมืองหลวง แต่ได้ยินเรื่องเฉาโชเกี่ยวกับอาเรียล ทั้งเช่นกำลังรวบรวมกำลังทหารเพื่อก่อรัฐประหาร ตามที่ผู้คนวิจารณ์กัน ดูเหมือนไม่มีปัจจัยที่จะเอาชนะได้เลย อาเรียลเองก็คงไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอก มันก็คงเป็นแค่ข่าวลือนั่นแหละ
มาถึงเมืองหลวงแล้ว ให้ทริสช่วยหาข่าวแล้วก็ไปที่ร้านเหล้า เจอเอริสเข้า คงจะตามฉันมาถึงที่นี่ ไม่ใช่หรอก เดิมทีบ้านเกิดของเธอก็อยู่ที่อาณาจักรอสุรา ก็แค่มาที่เดียวกันเท่านั้นเอง ดูเหมือนอาเรียลจะซ่อนตัวอยู่ แน่นอนว่าลุกกับซินฟีก็ด้วย จะหาเจอไหมนะ หาไม่เจอ ทริสคาดเดาว่า คงจะย้ายจากเมืองหลวงไปที่เมืองอื่นแล้ว ที่ที่อาเรียลน่าจะไป คงเป็นบ้านของลุก ลองเสนอกับทริสว่าพรุ่งนี้จะไปยังดินแดนที่ตระกูลในทอสปกครอง
มาถึงแถบมิลบอตส์ที่ปาเรมอนโนทอสเกรแรตปกครองแล้ว ในที่สุดก็ได้ข่าวว่าอาเรียลซ่อนตัวอยู่กับตระกูลไนทอส แต่จะไปพบซิลฟีอย่างไรดีล่ะ ลอบเข้าไปดีไหม ลอบเข้าไปในบ้านตระกูลโนทอส ไม่รู้ว่าทำไมถึงเจอเอริสเข้า ถูกอัดจนน่วมเลย โดนจับตัว แล้วก็ถูกผู้ชายที่หน้าตาคล้ายกับเปาโล ซึ่งมีชื่อว่าปิเลมอนด่าทออย่างหนักในคุกใต้ดิน ดูเหมือนฉันจะถูกสงสัยว่าคิดจะยึดตระกูลไนทอส บอกว่าพรุ่งนี้จะประหาร เอาหัวส่งไปให้กับลัทธิมิทิส แล้วก็จากไป หลังจากนั้นก็หลบหนี แต่อาเรียลไม่ได้อยู่ที่คฤหาสน์ของปีเลมอน เกิดการรัฐประหารขึ้นที่เมืองหลวง ข่าวลือที่ว่าอาเรียลอยู่ที่แถบมิลบอสเป็นเรื่องกุขึ้นมา อาเรียลซ่อนตัวอยู่ในเมืองหลวงกำลังเฝ้ารอโอกาสอยู่ จะทันหรือเปล่านะ อีกแค่วันเดียวก็จะไปถึงเมืองหลวง ได้ข่าวว่าการรัฐประหารถูกกำราบได้ อาเรียลบุมบามคิดจะฆ่าเจ้าชายลำดับที่1และลำดับที่2พร้อมๆกัน พอดีว่าตอนนั้นถูกเทพวารีกับจักรพรรดิเหนือที่ถูกเชิญมาในฐานะนักดาบขัดขวาน ถูกทั้งสองตายกันหมด อาเรียลถูกจับกุมได้ จะโดนประหารในวันรุ่งขึ้น ลูกน้องตายกันหมด ตายกันหมด ซิลฟีล่ะ
ไม่เอาแล้ว ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้นะกล่าวว่าจะเขียนเรื่องเมื่อวันก่อน ศพลูกน้องของอาริเอลถูกนำมาประจานในลานประหารที่มุมหนึ่งของเมืองหลวง ในจำนวนนั้น มีลุกกับซินฟีอยู่ด้วย ศพของซินฟีแขนหายไปข้างหนึ่ง ใบหน้ามีรอยถูกฟันขนาดใหญ่ ผู้คนกำลังปาหินใส่ ปาหินใส่ซินฟีในฐานะอาชญากรที่ทำลายความสงบของเมืองหลวง ทุกครั้งที่ปาหินใส่ อีกาที่จิกกินศพอยู่ก็จะบินหลบ ฉันทนไม่ไหว เลยใช้เวทมนต์ไฟเผาพวกซินฟี เผาทุกคนที่มาขัดขวางจนหมด ประเทศแบบนี้ล่มสลายไปซะเถอะ ผมลุกพรวดขึ้นทันที หัวใจเต้นแรง หน้ามืด ทรมานที่จะอ่าน ไม่อยากอ่านแล้ว
ต้องอ่านไอ้นี่จริง ๆ เหรอ ทำไมผมถึงอ่านของแบบนี้อยู่นะ คลื่นไส้ระหมัด ไอ้นี่ต้องเป็นนิยายคิดขึ้นเองที่คนแก่คนนั้นแต่งขึ้น ไม่ผิดแน่ ไม่อยากเชื่อว่าจะมีอนาคตแบบนี้อยู่ อยากจะคิดแบบนั้นอยู่หรอก แต่ว่า
ต้องอ่าน รู้เอาไว้ จะได้ช่วยอะไรได้บ้าง คิดแบบนั้นเลยดูสมุดบันทึกต่อ แต่ไม่มีความกล้าพอที่จะพลิกหน้ากระดาษ คลื่นไส้ บันทึกเล่มนั้นจะเขียนเรื่องที่โหดร้ายขนาดไหนต่อนะ คิดแบบนั้นแล้วกระเพาะมันก็ปั่นป่วนขึ้นมา พักสักหน่อยดีกว่า ผมเดินเซออกจากห้อง ไปเข้าห้องน้ำอ้วก น้ำตาไหลพราก คงเป็นเพราะข้อความที่ตัวเองเขียนก็เลย พอจะจินตนาการออกว่าตอนนั้นผมรู้สึกยังใจ เศร้าใจตอนที่ร็อกซี่ตาย ร้อนรนตอนที่ถูกซิลฟี่ทิ้ง ตัดใจ ความรู้สึกตอนที่ไล่ตามไป แล้วก็ความรู้สึกสูญเสียตอนที่เห็นซิลฟี่ตาย ว้าย ได้แต่ก้มหน้าลงอ้วกในโถส้วม อะไรที่อ้วกออกมาได้ก็ออกมาจนหมด ข้างในกระเพาะว่างเปล่าแล้ว แต่กินอะไรไม่คง วันนี้ไม่ต้องกินอะไรใช้ก็คงจะได้ พอบ้วนปากด้วยน้ำแล้วออกมา ซิลฟี่ก็ยืนทำหน้าเป็นห่วงอยู่ รูดี้ เป็นอย่างไรบ้าง ไม่เป็นไรใช่ไหม ผมสีขาวยาวลงมาถึงหัวไหล่ สวมชุดลำลองที่ดูไร้ซึ่งความระมัดระวังตัว ใบหน้าของเธอมีรอยแผล แขนหายไป ถูกฆ่าตาย ตัวเย็นเฉียบ โดนนำมาประจาน นึกถึงภาพแบบนั้นขึ้นมาได้นี่ ว้าย อะไรเหรอ ผมกอดซิลฟี่อยู่เงียบๆ ร่างของซิลฟี่ที่อ่อนนุ่มและอบอุ่น รูดี้ยังยึดติดกับตอนที่ต่อสู้กับอโดเฟิร์สอยู่อีกเหรอ ไม่ไหวเลยนะ โอ้โอถ้าลำบากใจจะมาให้ฉันปลอบใจเมื่อไหร่ก็ได้นะ ฉันรู้ว่ารูดี้ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นหรอก ซิลฟี่เหยียดหลังตรงตบที่หลังของผมเบาๆ ถ้าลำบากใจจะมาให้ฉันปลอบใจเมื่อไหร่ก็ได้นะ ตัวผมในอนาคตไม่แยแสกับคำพูดนี้ คือซิลฟี่ ขอโทษนะ ไม่เป็นไรจ้าไม่ดีก็ได้ บางทีตอนที่ลำบากใจสุดๆ ฉันอาจจะพึ่งพาซิลฟี่ไม่ไหว จนพูดจาเลวร้ายกับเขาจ้ะจู่ๆเป็นอะไรไปเหรอ แต่ว่าอย่าหายไปไหนเลยนะ ถึงตอนนั้นฉันเองก็คงจะหงุดหงิดนิดหน่อย ทำเย็นชากับซิลฟี่ อาจจะทะเลาะกันก็ได้ แต่ก็คืนดีกันได้สินะ
เออ แน่นอนว่าทำได้อยู่แล้ว คืนดีกันได้แน่ ซิลฟี่ใจดี ผมหักหลังคนที่ใจดีขนาดนี้ เอ๋ รูดี้ เอามือจับมาดูน่าเกลียดนะ ห้ามจับเหรอ มันไม่ได้สึกหรอ จับได้อยู่หรอก แต่ว่า อนุญาตแล้ว ผมเลยอุ้มซิลฟี่ขึ้น
มุ่งหน้าไปที่ห้องนอน ไม่ได้คิดจะทำเรื่องอย่างว่า ก็แค่รู้สึกอยากหวานแหววด้วยกันสองคนนิดหน่อย จะว่าอย่างไรดีล่ะ อยากเอาสิ่งที่ทำหายไปกลับคืนมา ถึงจะยังไม่หายไปไหนก็เถอะ คือแม้แต่ตัวเองก็ยังไม่เข้าใจเลย คงเป็นเพราะอ่านบันทึกเล่มนั้นเลยรู้สึกอ่อนไหวขึ้นมา คิดแบบนั้นขณะที่ให้ชิลฟี่ช่วยบำบัดให้ หลังจากร็อกซี่กลับมา ผมก็เข้าไปเกาะแกะเธอ นั่งลงข้างๆเธอที่นั่งอยู่ตรงโซฟา เล่นปลายผมเปีย มีอะไรหรอ ทำท่าตะขิดตะขวงอยู่ข้างๆ จนกระทั่งเธอถาม ร็อกซี่ คุยกันหน่อยได้ไหมครับ ทุกทีก็คุยกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ หรือว่ามีเรื่องอะไรเป็นพิเศษ เปล่า คือแบบว่า หวานหวาวกันกว่านี้หน่อย เฮ้อ ก็ได้อยู่หรอก แต่วันนี้ห้ามทำอย่างว่านะ ครับ แค่ก่อแกะกันนิดหน่อยเองไม่ได้หรอ ไม่ได้ซะที่ไหนล่ะ ร็อกซี่นั่งลงบนตักผม เอาหัวมาชบที่บริเวณไหล่ ผมโอบไหล่ของเธอ จ้องมองกันในระยะประชิด ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ ผมไม่ได้มีหัวข้อจะคุยด้วยสักหน่อย วันนี้ทั้งวันเป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีอะไรหรอก ก็อย่างทุกทีนั่นแหละ พอๆกับที่วิกของอาจารย์ใหญ่ถูกนักเรียนแกล้งพัดจนปลิวเลยล่ะ อ๋อ อันนั้นก็อยากเห็นนิดหน่อยนะ แล้วก็ ร็อกซี่ทำงานมาทั้งวันก็เลยเหนื่อย แต่ก็ยังอุตส่าห์อยู่เคียงข้างผม หัวเราะคิกคัก คุยเรื่องไร้สาระ พอลองลูบบริเวณกัน ก็ถูกตีมือ แต่พอบอกว่าอยากจะแนบชิดกัน ร็อกซี่ก็ยอมให้ทำ บอกว่าช่วยไม่ได้นะ หลังจากนั้นก็อาบน้ำด้วยกัน ถูหลังให้ นวดไหล่ให้บ้าง ผมปฏิบัติตนเหมือนกำลังทดแทนบุญคุณพ่อแม่กับร็อกซี่ เหมือนตัวเองเป็นเด็ก วันนี้รูดี้แปลกๆชอบกลนะ ไอ้นั่นใช่ไหม มีเรื่องลำบากใจอะไรหรือเปล่า เปล่าเปล่าไม่มีอะไร แค่ดีใจที่ร็อกซี่ยังมีชีวิตอยู่ แค่เช็คให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างนั้นเหรอ คือที่ dungeon warp ก็มีนึกว่าจะตายซะแล้วเหมือนกันนะ ยืนยันให้เต็มที่เลยก็ได้จ้ะ
ร็อกซี่นั่งลงที่ตักผมในอ่างอาบน้ำพูดว่าอย่างนั้น ผมนวดที่ไหล่อันบอบบางของเธอ ลองถามดู ร็อกซี่ พักนี้รู้สึกไม่สบายบ้างหรือเปล่าครับ รอดจากโรคหินเวทมาได้ แม้จะคิดว่าอย่างนั้น แต่ไม่มีอะไรรับรองว่า ถ้ากำจัดหนูตัวนั้นแล้วจะไม่เป็นอะไร ผลการวิจัยของผมในอนาคต เป็นไปได้ว่ามันจะผิดอยู่เช่นกัน เอ๊ะ สบายดีนะจ๊ะ ทำไมถึงถามเรื่องนั้น ก็แหม อยากจะให้ร็อกซี่มีชีวิตอยู่ไปนานๆจังเลยนะ คิดแบบนั้นแหละครับ ถ้าคิดตามอายุขัยของเผ่าพันธุ์ ฉันอายุยืนกว่ารูดี้อยู่แล้ว รูดี้นั่นแหละ อยู่นานๆหน่อยนะจ๊ะ แน่นอนอยู่แล้วครับ พอพูดแบบนั้น ร็อกซี่ก็ยิ้มอย่างดีอกดีใจ อย่างน้อยก็ยังดูท่าทางไม่เป็นอะไร ซิลฟี่กับร็อกซี่ทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่ ไม่ได้เป็นไปตามบันทึกนั้น ต้องหลีกเลี่ยงได้แน่ ผมตัดสินใจแบบนั้นเลยมีกำลังใจจะอ่านบันทึกอีกครั้ง เตรียมใจเสร็จแล้ว